Power Mall Bangkok Electronica Showcase ธนาคารกรุงเทพ
สบู่เบเน็ต ซี แอน อี กะทิอร่อยดี ปรุงความสุขหวานมันให้ชีวิต
คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะเจนขอทำหน้าที่เองเลยค่ะ เพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยนะคะ
เชิญเลยครับ
เกี่ยวพันกับพิธีกรคู่ของดิฉันด้วยในวันนี้นะคะเพราะว่าเขาเป็นแก๊งคนดังแก๊งปั่นจักรยานที่ว่างไม่ได้เลยค่ะ
ครับ อืม
ว่างหยิบจักรยานขึ้นมาแล้วก็ปั่นไปยามค่ำคืนนะคะ ขอต้อนรับคุณดุงพาทีนะคะ แล้วก็คุณบุรินทร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นแก๊งคนดังรวมรวมขอต้อนรับคุณกฤษด้วยนะคะ
เออเดี๋ยวขอเขามาอยู่ฝั่งนี้แล้วกันนะ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ ผมโดนสัมภาษณ์แล้วกันนะฮะวันนี้
เออ เออสัมโดนสัมภาษณ์ไปเลยละกัน
มาเลยค่ะน้องเจน
ถามก่อนเลยจริงๆ อยากรู้ว่าพวกคุณเนี่ยมารวมตัวกันได้ยังไงคะ
อ่ะ เชิญพี่ดุงครับ
เหมือนเหมือนฟอร์มวงกันได้ยังไงคะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า
โดยบังเอิญนะ
จริงๆเราเล่นดนตรีกันก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อ่า
แต่จริงๆแล้วเราจะมีพี่ชายคนหนึ่งฮะที่เป็นคน
เล่นกันใหญ่ จุดรวม
ชวน เป็นคนชวนทุกๆคนเข้ามารวมขี่จักรยานด้วยด้วยกันก็คือชื่อเขา
อ่า ค่ะ
อืม
ชื่อพี่แอะนะฮะพี่แอะแชปปี้แอะก็
ค่ะ
แชปพี่แอร์
ชวนผมมาขี่ก่อนแล้วชวนพี่บอลพาให้คุณป้ามาขี่ก่อน
อ่า
ซึ่งอยู่วงเดียวกับผมใช่ไหมฮะ
พี่แอร์ที่อยู่สิงห์
ได้ข่าวว่าพี่บอลตอนนี้น้ำหนักลด
อ่า
โอ้โห
ไปเยอะมาก
โอ้ย
before after ถ้า
สามสิบโล
ถ้าไปเห็นรูปสมัยก่อนเนี่ย
เออ
โอ้โห imagine ว่าภาพตัวใหญ่ขนาดนี้ฮะ
<laughs> จริงๆจริงๆเลยฮะ
ตอนนี้ไปผอมจนจนคนนึกว่าเป็นโรคเอดส์ไปแล้วฮะ
จริง
<laughs> โอ้ยแต่วันนั้นฟิตมากฟิตมากฟิต
ฟิตมากฮะแล้วก็ขับ
เออ
มากแล้วฟิตมากเขาฟิตมากครับ
ขับยาวมากๆฮะ
ค่ะ แล้วก็เลยต่อเนื่องมาเจอกัน
ใช่ก็แอบก็ชวนทุกคน
ตาม
พี่แอกก็ชวนพี่ดุงมาต่อฮะ
เออแล้วเริ่มปั่นมานานแค่ไหนแล้วคะ
นะฮะ
นี่อยู่แก๊งเขาด้วยป่ะเนี่ยพี่กิตอ่ะ
ก็นี่นี่นี่คือจริงๆเนี่ยแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากพี่ชาย
โอ้โหขอบคุณฮะ
พี่พี่บุรินทร์
อ่า
ฮะ
ใช่ครับก็ไปเจอเขาบอกให้เห็นพี่ดุงเขาปั่นกันแล้วเสร็จแล้วเขาก็ลงรูปใน
ครับ
Instagram กันแล้วก็เฮ้ยพี่ไปทำอะไรกันน่ะแล้วเจอพี่ชายพี่บุรินทร์พี่บอส
ครับ ฮะใช่
อ่า
พี่บอสเขามาบอกว่าเนี่ยเฮ้ยมาปั่นดิอ่ะแล้วผมจะเริ่มไงพี่
เออ
โอเคไปตึกอื้อจือเหลียง
อ่า
ไปร้านนี้
ซื้อจักรยาน
ไปเริ่มที่นั่นเลย
บอกเออเริ่มบอกเขาบอกแค่นี้เลยนะ
อ่า
เออ
ไปร้านนี้เลยแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะจัดการเองอะ
อ่า
แล้ว พี่ก็โทรหาพี่ดุงบอกพี่ดุงเฮ้ยยังไงเนี่ยพี่ดุงก็ซื้อก่อน
เออ
ฮะ
ซื้อก่อนเสร็จปั๊บผมก็ซื้อตาม
เออ
นะฮะแต่ว่านี่แก๊งเขาไปไปไปปั่นกันก่อนครับ
อธิบายกันใหญ่ ไม่แต่จริงๆแล้วของพี่นี่เป็น second hand นะเริ่มต้น second hand
อ่าอ่า
เริ่มต้น second hand
ก่อน ใช่พี่ของ
ครับ
คือพี่หนุ่มอยากจะลองก่อนหรือไงคะพี่
แอนนั่นแหละ ใช่จ้ะใช่จ้ะเพราะว่าเราเองก็ไม่แน่ใจว่าเราจะมี
ครับ
เออ
เวลาขนาดไหน
ค่ะ
ก็เลยคุยกับแอะแอะเขาเลยบอกเอาของเขาไปก่อนสิ
ฮะ
อ่า
อืม
ก็มาถึงก็เริ่มขี่กัน ก็ทำไมทำไมเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนละให้
จะเปลี่ยนฮะ
อ่า
มันดีขึ้นไม่ได้เดี๋ยวพวกนี้มันขี่กันเร็วเกิน
เปลี่ยนเป็น
มันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นอ่า hobby ที่ บานปลายไปเรื่อยๆครับ
ครับ
เออ
ใช่
ต้อง
บานปลาย
ใช่
ต้องให้อธิบายครับต้องให้อธิบาย
ไปเรื่อยๆคือ
จริงเหมือนเหมือน
ว่า
สมมติ
สะสมรถคลาสสิกอะไรอย่างงี้ไหมพี่
อ่าใช่ฮะคือสมมติถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเราจะชอบกันไม่กี่อย่าง
ครับ
เออ
รถยนต์ดนตรีกีฬาสามอย่างใช่ไหมฮะรถรถรถยนต์มันก็จะเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าถ้าจะบานมันบานมาก
ใช่
เออ
คือมันไม่ใช่แค่หลักล้านมันไหลมันไป
อ่า
มันหลายล้าน
เรื่อยๆฮะ
ไปเรื่อย
เออ
ใช่ฮะแต่จักรยานเนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับพาหนะอีกอย่างหนึ่งที่ มันจะบานแค่ไหนมันก็มันก็ยัง affordable
มี limit มี limit มี limit
อ่ามันยังมี limit ฮะ
มี limit
มี limit อ่
มันยังมี limit
ใช่ไหมฮะ
ไม่แต่
า
ฮะ
ที่สำคัญคือมันลดความอ้วนด้วย
ใช
อ๋อ
ฮะ
นี่สำ
่
ลดน้ำหนักลดน้ำหนัก
คัญที่สุด
จริงๆแล้วในแก๊งนี่มีใครอีกคะนอกจากสามคนที่เห็นอยู่
ครับ
โอ้โห
เออมีใครที่ปั่น
มีใครที่เป็นคนดังที่
มี
อีกพี่
เรารู้จักอีกไหม
Squeeze Animal ใช่ไหม
อ่ามีวินสควิสแอนิมอลครับมี
เออ
เออ
สิงห์สควิสแอนิมอลมีคุณบีมน็อกเดอะน็อก
เออหลายคนมากเลย
ค่ะ
พี่โจนูโวพี่ก้องนู
พี่โจนูโว
กล้องโนโ
พี่ก้องนี่
โว
ว
พี่ก้องก็ปั่นหนักนะพี่ก้องก็
ใช่ฮะ
ปั่นหนักปั่น
ปั่นแบบอ่า
เขาปั่นมานานแล้วด้วย
หนัก
ปั่นมานานนะปั่นหนักประเภท
นะฮะแก๊งนั้นนะฮะแต่เขาจะปั่น
ที่
ร้อยโลเหมือนกัน
เขาจะปั่นรถอีกสไตล์หนึ่งเขาจะปั่นรถ touring กัน
ครับ
เดี๋ยวนะ
ทัวริง
ปั่นหนักเป็นร้อยโลเลยเหรอ
ร้อยโลนี่ร้อยโล
แต่คนนี้เขาจะปั่นร้อยสี่สิบโล
เดี๋ยวนะคือปั่น
นี่ร้อยโล
ไม่ได้ว่าไปปั่นตามสวนนี้เหรอคะ
อ๋อฮะ
ไม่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 
คือคือเริ่มต้นเราก็ปั่นที่สวนนะฮะถ้าถ้าเราไปกับกับแก๊งไปกับสาวๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ปั่นในสวนกัน
เออ เออเออ
ปั่นสวนกัน
เขาเรียกสันทนาการ
ปั่น
เออ
เป็นทริป
สันทนาการ
ปั่นรอบ
สันทนาการ
ปั่น
บ้าน
ใช่ฮะ
สันทนาการเออ
เออและ
คือปั่นปั่นกินลมชมวิวอะไรไปเรื่อยๆฮะแต่พอไปเรื่อยๆเนี่ยพอเราพอขาเราเริ่มแข็งแรงขึ้นเนี่ยเราก็เริ่มอยากจะวิ่งไกลๆ
ค่ะ
อืม
อ่าก็คือเริ่มจากบ้านแล้วไปไหน
อากาศละ
ก็จริงๆแล้วส่วนใหญ่เราไปเจอกันที่ลานพระบรมรูป
ครับ
นะ
อ๋อ
ใช่
อ่า
ฮะถ้าเป็น
ไปเจอกันที่
นี่นี่นี่ดู
ถ้าเป็นแมตช์กลางคืน
นู่นอ่ามี
ดูดู
นะฮะ
ดูดู Socialcam ของพี่ดุง
อ่า
อ
นี่ดูดู
อ๋อเหรอ อ๋อมาสวน่ที่แคบเนี่ยอ่า
า
ใช่ฮะ
ของยู
คือเราจะมีเราจะมีหลาย
เราไปถ่ายกันทั่ว
ดังมาก Socialcam
เวลาฮะ เราจะมีเรามีเวลาเช้าเราก็จะไปปั่นอ่าสุวรรณภูมิบ้าง
อ่า
ครับ
เลียบรันเวย์ตรงนั้นนะฮะอ่าช่วงเย็นๆบ่ายๆแล้วก็จะมีที่อีกหลายๆที่ที่เราจะไปปั่นกัน
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นกลางคืนเราส่วนใหญ่เราจะไปเจอกันที่ลาน
อืม
ที่ลาน
อ่า
นะฮะ
เหมือนเด็กวัยรุ่นไปเจอกันที่ลาน
รวมแก๊งต้องต้องให้อธิบายว่าทำ
ใช่ฮะ
<laughs> รวมแก๊งรวมแก๊ง
ทำไมต้องดึกๆนะพี่บุรินทร์ทำไมต้องปั่นดึกๆเพราะอะไรฮะ
อากาศอากาศดีอากาศดี
อากาศ
หนึ่งคือ
อากาศดี
ดี
เอ่อหนึ่งหนึ่งคือ
ครับพี่ดุง
อากาศดี
อากาศอากาศมลภาวะไม่เยอะ
ครับ
อ่า
นะครับสองคือรถไม่เยอะ
ค่ะ
อืม
อ่า
คือบางทีเราเราปั่นจักรยานเนี่ยคือคนปั่นจักรยานด้วยกันเนี่ยเราจะเห็นใจกันเลย
สำคัญ
เออ
แล้วคนปั่นจักรยานทุกๆคนเนี่ยจะเป็นคนที่รักเพื่อนฝูงฮะ
ค่ะ
อ่าฮะ
จะไม่ทอดทิ้งกัน
เออ
คือ
ครับ
ไปไหนไปด้วยกัน
คนนึงหายไปปุ๊บจอดรอโทรศัพท์หายไปไรหรือเปล่าอะไรอย่างต่ออะไร
เออ
ใช่ตามกัน
ก็ต้องนิดนึงเนาะต้องดูแลซึ่งกันและ
เพราะว่าจริงๆแล้ว
ใช่
กัน
เพราะว่าจริงๆเราขับกลางคืนเนี่ยอันตรายหลายๆอย่าง
ใช
ครับ
คือรถร่ถชนคนเมาบ้างอะไรบ้าง
เออ
แล้วบางทีรถเขาจะไม่ค่อยสนใจเราฮะ
อ่าฮะ
คือ
เพราะเห็นว่าเป็นจักรยาน
ใช่ฮะคือสมัยเราก่อนเราขับรถเนี่ยเราก็บอกเฮ้ยจักรยานคันนี้มาขับทำไมบนถนนเนี่ย
แต่ว่า
อ่าตอนนี้
เออ
พอเรามาขับเรารู้แล้วว่าเออเราเห็นใจเขาแล้ว
ปั่นบ้าง
ไม่แต่ทีนี้มันไปทีละยี่สิบสี่ยี่สิบห้าคันเนี่ย
ใช่ไหม
ครับ
ไปไหนพี่หนุ่มไปไหนครับไปไหน
อ่า routing routing แบบโหดๆเลยพี่
ขี่ไป เอาขี่ไปละที่ไกล
เออ
ที่ไหนบ้าง
ที่สุดที่ไปดอนเมือง
ดอนเมือง
รังสิตพี่
จะ
จาก
เลยดอนเมืองไปอีกพี่
เออรังสิตรังสิต
รังสิต
จากบ้านไปรังสิตก็ไกลมาก
ใช่ใช่
กิโลพี่กิโล
หกสิบโล
ไปกลับประมาณหกสิบ
ประมาณหกสิบโลหก
สิบโลแล้วพี่บุรินทร์ไป
โล
สิบโล
ไกลสุดไปไหนมา
ผมไปหัวหินครับ
เหนียวหนักเลยเหนียวหนักใช่หัวหินกรุงเทพหัวหินเลย
ฮะ จากกรุงเทพไปหัวหินเลยเหรอ
นี่
หนัก
ไป
ไม่บ้าน
เฮ้ย
เลย
หัวหินแต่แต่
เลยแก
ซีเรียสมาก
แอบ แต่แอบมีขึ้นรถบ้างฮะเพราะว่าโอ้โหโหดมากเพราะว่าเราเราวิ่งเราออกตั้งแต่เช้า
โหดมาก
ขาล้าใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
ฮะ
มันล้าไม่พอแล้วก็แบบผมว่าแดดมันร้อนฮะคือถ้าพวก
อืม
ลมแรงด้วยลม
พวกฝรั่งก็ขับทัวร์เดอฟรองซ์เนี่ยอากาศมันเย็น
ใช
เออ
มันก็ปั่นกันได้
่
สบายสบาย
สบายๆแดดเดินเขาก็ไม่จ้าเท่าบ้านเราบ้านเราลองทัวร์เดอฟรองซ์มาบ้านเราก็
ตายเหมือนกันนะ
โอ้โห
แย่เหมือนกันนะฮะ
หอบ
ไม่ไหว
สำคัญที่
ขึ้นน่ะ
เหมือนกันนะ
ไอ้ลมด้วยนะลมเวลาปะทะเนี่ยมันทำให้มันช้า
ใช่ฮะ
ใช่
ลงมันเหนื่อยมาก
แล้วพี่กิตไปไหนมาไกลสุดของพี่
ครับ ก็ไกลสุดนี่ไปเมื่อวานนี้ไปมา
สุพรรณเนี่ย
ได้ข่าวว่าไปสุพรรณ
สุพรรณ
บ้า
สุพรรณบุรีเลย
เออ
บ้าแล้วฮะ
ไปสุพรรณเลยคือตอนแรกก็ปั่นใกล้ๆปั่นแบบว่าสุวรรณภูมิรอบๆอะไรเงี้ย
ครับ
เออ
ยี่สิบโลสามสิบโลอะไรเงี้ยพอปั่นก็ก็คุยคุยกับพี่บุรินทร์พี่ดุงก็บอกเหมือนกันบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวปั่นไปเรื่อยเดี๋ยวก็เพิ่ม
ครับ ฮะ
นี่คือ
เราก็จะเริ่มอยากไปไกลขึ้น
ครับ
คือมันมันเริ่มเบื่อไงปั่นวนๆแล้วมันเริ่มเบื่อแล้วก็เริ่มไปแบบว่าวัดหลวงพ่อโสธรก่อน
ใช่ครับ
เออ
ฉะเชิงเทรา น้ำมันหกสิบโลนี่เมื่อคืนนี้ไปสุพรรณเลย
นี่คือจากคนที่ไม่ได้ปั่นนะ
รวดเดียวเลย
ครับ
พอฟังไปสุพงสุพรรณไปหัวหิน
สุพรรณเลย
บ้าเปล่าเนี่ยแบบ
บ้าบ้า
<laughs> บ้าฮะ
บ้าป่ะ
แบบอะไรอะทำไมไปไกลขนาดนั้น
บ้าฮะ
แต่ก็
ปั่น
อะ
สนุกดีเออก็เพลิน
ได้ปั่นได้
และและการปั่นจักรยานเนี่ยพี่พวกพี่อินกันมากขนาดนี้ มันให้อะไรบ้างคะ
โอ้โหเรื่องเรื่องแรกผมบอกว่าสุขภาพเลยฮะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าผมผมตรวจร่างกายมาตั้งแต่อายุ สามสิบ ขึ้นมาเนี่ยตรวจมา หกเจ็ด
อ่า
ปีเนี่ยคือปกติจะมีคอเลสเตอรอลสูงบ้างมีน้ำตาลสูงบ้างโปรตีนดีโปรตีนตัวดีไม่ค่อยมีไขมันตัวดีไม่ค่อยดี
ครับ อ่าฮะ
พอมาปั่นจักรยานปีนี้ไปเช็คร่างกาย
คนละเรื่องเลย
บังเอิญว่าคุณหมอคุณหมอขี่จักรยานเหมือนกัน
อืม
ก็เลยบอกว่ามานั่งดูว่าโอ้โหตอนนี้ทุกอย่างดีหมด
อ๋อ
อ่าฮะฟิตฟิต
น้ำตาลลงคอเลสเตอรอลไม่มี
อ่ามัน
ไขมันตัวดีก็ดีเยอะมีเยอะ
เห็นผลนะ
พี่ดุงแล้วเป็นไงบ้างปั่น
ใช่แล้วเราก็จะสังเกตว่าได้จากพี่ดุงด้วยว่าพี่ดุงผอมลง
firm firm
ใช่
แต่พี่ดุงก็ออกกำลังกายอยู่แล้วเขา
พี่เล่นสควอชอยู่
เออ
เป็นคนที่เล่นสควอชออกกำลังกายอยู่แล้ว
ปกติ เสร็จแล้วแอกเขาบอกว่าเนี่ยเล่นสควอชอย่างเดียวไม่พอหรอกมาขี่จักรยานด้วยปรากฏว่าพี่เล่นสควอชตอนเย็นก่อนแล้วไปขี่จักรยานตอนคืนด้วย
เดี๋ยวนะ
ฟิตมาก
เริ่มกันเนี่ยเที่ยงคืนนะ
โอ้โห
เออวันก่อนเที่ยงคืนเมื่อวานซืนเที่ยงคืน
จริงๆเริ่มกันเที่ยงคืนเที่ยงคืนนะ
เดี๋ยวนะเริ่มเริ่มปั่นเนาะ
เสร็จตีสอง เริ่มสตาร์ทเนี่ยเริ่มเนี่ยเที่ยงคืน
เริ่มเริ่มเที่ยงคืน เสร็จตีสอง
นี่นี่เขาสควอชก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วพี่ทำงานเสร็จปั๊บเนี่ย
นี่ก็เป็นพวกไม่เหน็ดไม่เหนื่อยกันนะพวกพี่
พี่ทำงานเสร็จปั๊บเนี่ยพี่ก็โพสต์ว่าเดี๋ยวจะปั่นจักรยานนี่เขาโทรมาเลยเฮ้ยปั่นนะไปด้วยดิมา
ไม่หลับไม่นอน
เออ
ที่บ้านเลย
อืมเออมาที่บ้านเสร็จ
ไปรับเที่ยงคืนออกเที่ยงคืนกลับตีสอง
อ่าฮะ โอ้โห
บ้าจริง
อ้าวเออจริงเหรอพี่
บ้ามัน
<laughs> จริงๆอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากจะเริ่มปั่นจักรยานได้บ้างเนี่ยนะคะ
จริงๆฮะ
ต้องเริ่มจากตรงไหนคะ
ยังไงดีฮะพี่ดุงฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันมีที่หลายที่ที่ขายจักรยานตึกอื้อจือเหลียงก็หนึ่งในนั้น
ครับ
นะฮะ
นะที่ไปซื้อจักรยานได้คือมันราคาของจักรยานก็ว่ากันไปมันจะจากถูกจนแพงมาก
ค่ะ อ่า
ตั้งแต่หลักพันไปเลยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนแล้วแต่
หลักพันนะ ใช่ฮะ
อ่า
คือพวกที่จะมีตังค์หน่อยก็แบบนั้น
แล้วแต่กำลังเราอะเนอะ
ใช่เพราะฉะนั้นแต่สำคัญที่สุดคือว่าอยากให้กรุงเทพของเราเนี่ยคนจากปั่นจักรยานมากขึ้น
อ่า
อ่า
สุขภาพดีขึ้นรถติดน้อยลง
ครับ
ใช่ครับ
ภาวะก็ลดน้อยลง
ต้องครับซึ่งตอนนี้ผมผมคิดว่าเลนจักรยานก็มีมากขึ้น
อ่า
อืม
นะฮะแล้วก็ทางกทมเนี่ย
ก็ฝากกทมด้วยนะ
อ่าใช่ฮะ
ฝากกทมด้วยถ้าเกิด
อ่าดีเนาะ
ครับ
สามารถที่จะเพิ่มเลนจักรยานได้ก็จะดี
ใช่ครับก็จริงๆเจอท่านรองท่านรองอีทยา
อ่า
อ่าลองอีฟลองอีฟ
ก็บอกกับท่านรองท่านรองตลอดว่าเนี่ยเราอยากจะเพิ่มเลนจักรยานตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้คนจะได้ขับจักรยานรถติดน้อยลง
ดีนะเหมือนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะ
อา
ใช่ไหมครั่บ
ญี่ปุ่นเหมือนอังก่ฤษอย่างเงี้ยนะ
ใช
ครับ
ใช่หรือ
เวียดนามเหมือนเวียดนาม
อ่าเวียดนาม
จีน
เหมือน
จีอ่
หรือจี
เวียดนาม
า
นอะไรอย่างนี้ใช่
ครับ
ครับ
ไหมที่เรามาปั่น
ครับ
นะฮะ
จักรยานกัน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสามท่านรวมพี่กฤษไปด้วยขอบคุณมาก
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณ
ขอบคุณ
นะคะ
มากครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มากค่ะ พูดไปพูดมาอยากสมัครเป็นสมาชิกกลุ่ม
มาเลยครับ
มาเลย
ด้วย
ได้เลยได้เลย
มาเลยครับ
จัดมาเลย
เอาละค่ะ
สาวๆชอบนึกว่าปั่นแล้วน่องโตจริงๆแล้วไม่ใช่ฮะปั่นแล้วน่องเรียว
อยากปั่นจริงๆอยาก
firm นะ
ปั่นแล้วน่องเรียวฮะ
ปั่นอยากปั่นไม่มี
น่องเรียวนะ
ปั่นแล้วน่องเรียวฮะ
เพื่อนไม่มีกลุ่มไม่มีแก๊ง
อ่า
<laughs> เอาเป็นว่า
มาแก๊งพี่ได้ครับ
ได้ค่ะพี่
ครับ
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เรามาย้ำทายผลบอลยูโรกับน้องหมูกันแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ